อยากมีรถก็รับส่วนลดสูงสุดไปเลย เก้าหมื่น บาทค่ะ และสำหรับวันนี้พิเศษคูณสองนะคะ โปรโมชั่นและแคมเปญสุดพิเศษของเราเปลี่ยนรถเก่ามาเป็นเงินดาวน์รับเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะสำหรับโปรโมชั่นและแคมเปญสุดพิเศษนี้เฉพาะที่นิสสันกรุงไทยของเราเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ และนี่คือซุปเปอร์มาร์เก็ตรถยนต์ของนิสสันที่ครบที่สุดค่ะ ทั้งครอบคลุมในส่วนของเรื่องคุณภาพและราคาและที่สำคัญค่ะ บริการหลังการขายของเรามีคุณภาพที่เรียกได้ว่าเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยค่ะสำหรับตอนนี้ค่ะ คุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถยนต์คันใหม่อยู่นะคะปูเป้แนะนำคันนี้เลยค่ะ กับ NissanAlmera ของเรานั่นเองค่ะ ที่เรียกได้ว่าขับสนุกขับประหยัดค่ะ แล้ววันนี้มาพร้อมกับแคมเปญสุดพิเศษนั่นเองนะคะ ต้องบอกว่าดาวเพียงแค่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง และสามารถผ่อนได้นานสูงสุด หกสิบ เดือนนั่นเองค่ะ หรือจะเลือกรับเป็นออกรถศูนย์บาทนิสสันกรุงไทยของเราก็มีนะคะ ขยับขึ้นมาอีกนิดนะคะ ก็จะเป็นคันนี้เลยค่ะ กับ Nissan Kicks e-Power ของเรานั่นเองนะคะ จิบน้ำมันปั่นไฟและสามารถขับเคลื่อนด้วยระบบมอเตอร์ไฟฟ้าได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจวันนี้เรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษด้วย ดาวเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ สามารถผ่อนได้นานสูงสุดถึง หกสิบ เดือนกันเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังมีโปรโมชั่นเยอะแยะอีกมากมาย หรือว่าคุณลูกค้าจะเลือกรับเป็นส่วนลดสูงสุดถึง เก้าหมื่น บาทเราก็มีนะคะ และสำหรับท่านใดที่สนใจค่ะ สามารถทักมาหาเราได้ที่เพจของนิสสันกรุงไทยได้เลยนะคะ